มีความยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่บรรยากาศการเปิดตัว BAM Virtual Store ศูนย์อสังหาเสมือนจริงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ เข้าสู่ BAM Virtual Store ขอเสียงปรบมือด้วยครับ